มัดประคองกล้วยไว้ อ้อยไว้ โดยใช้เชือกกล้วย เชือกกล้วยมัดประคอง อ้อยไว้นะครับเนี่ยประคองไว้ ช่วงนี้พายุแรง เดี๋ยวหัก ไปเสียดาย กว่าจะปลูกได้นะบัดดี้เนาะเดี๋ยวลูก <laughs> ข้ายังไม่อาหารมาเข้ามาดูอ้อยก่อน อ้อยมันก้นเนี่ย อ้อยข้ามันก้นลงเนี่ยมันดูเป็นไหมนี่ ดูให้หน่อยดิ เนี่ยเห็นไหมมันโค่นต้องประคองไว้ ประคองไว้โอเคนั่งลง จะข้ามาให้ ลวดมาดู แมงมันออกไหมนี่ ฝนตก สนั่น ลั่นฟ้านี่แมงมันออกไหมช้าเอ้ย ป้าคุณลุงเอ้ยมันผูกเด้อ เกาะโชคเกาะชัยมาให้หน่อย พรุ่งนี้ละ อันนี้เพิ่นเล่นสงกรานต์กันอดๆ ชาบลังไปเล่นสงกรานต์กับเปิ้ลแล้วก็ สงสัย <laughs> เหลือแต่ป้าจะลงอยู่บ้านแน่ๆเลยเขาว่า โอ้เอาช้างมาฉุดมันก็ไม่อยู่ในชา ฮะ ช้างมาฉุดมันก็ไม่อยู่ในสไตล์ชา โอ้มันมักจะตาย นะตอนเป็นคนมัน อ๋อได้ยินเสียงมโหรีตีเป่าที่นั่นมันไปหมด หมายเป็นผู้เป็นคนนะยายตา ไปอยู่กับตากับยายแล้วมันก็คงเหมือนเดิม ว่า นิสัยสันดานคนแก้ไม่ได้นะ แต่นิสัยพอแก้ได้แต่สันดานสันดอนนี่คุดไม่ได้แก้ไม่ตก โอเค ดูแลก็แล้วกัน แต่พรุ่งนี้นั้นอย่าลืมไปเอาโชคให้ลูกหลานเด้อได้รางวัลใหญ่ๆซื้อไว้ละหนูใส่เลย ให้ได้ให้โดนให้ปังให้ร่ำให้รวย จะได้มี เงินมาทำกุศลทานให้ ไม่มีเงินไม่มีทองนะมีแต่สาธุตุลุงเพิ่นก็บ่เอานะ สาธุโอ้ตุลุง ท่านว่าเต็มวัดแล้วนะโยมสาธุนี่เพิ่น <laughs> ขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมโอ้ถ้าถูกที่หนึ่งอย่างเปิ้นเนี่ยจะซื้อที่ธรณีสงฆ์ถวายเป็นทานเลยแหละ แต่นะ ได้30 ล้านอย่างเปิ้นนี่ แต่ซื้อที่ธรณีสงฆ์ถวายเป็นทานให้เลยเอา ที่อู้เล่นนะ อู้แต่นะท้องมา ไอ้ทองยังรู้เลยมาแล้วนะก็โกยก็โกยลงมาแล้วนะ มาเร็วลูกมา มาเดี๋ยวไปกินมา เดี๋ยวข้าให้มา มาเร็วเร็วเร็วไปพากันไปนู่นไป มา เร็ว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  เร็วพากันไป ไปที่สะพานไปลูกไป ไปที่สะพานไปได้กินแน่ไป ไปที่สะพาน ไปที่สะพานอย่าฮบกันอยู่ด้วยกันดีๆ อยู่ด้วยกันดีๆลูกอย่าฮบกัน ห้ามรบกันห้ามรบกันอยู่ด้วยกันดีๆเล่นด้วยกันดีๆลูก สุเขาก็เป็นสรรพสัตว์ด้วยกัน อย่าลุกลานกัน ห้ามกัดกัน เป็นสรรพสัตว์ก็อยู่ด้วยกันดีๆ ห้ามราวีกัน เนาะทองเนาะ เนาะ โอ้บ่าวทองนะนี่นี่สาว บัดดี้นะลูกนะ นี่สาวบัดดี้ นี่สาวบัดดี้ อันนั้นบ่าวทอง อ่ะรอเดี๋ยวข้ามาให้ไป เดี๋ยวข้าปลูกต้นนี้ก่อน ข้าขอ ยอด นี่มา ใบมะกรูดยอดมะกรูดมาจับใจน้องไว้ มาซ่อมปลูก ง่าย ได้แล้วไปเอาไปปลูก ทดแทน ปลูกทดแทนจุดนี้ นำก้ามะกรูดมาปลูกตรงนี้ ปลูกทดแทน ปลูกทดแทนจุดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปลูกทดแทนจุดนี้เด้อ นี่ ได้กามะกรูด ก้าสายพันธุ์ดี มาปลูกแทนตรงนี้นะครับ โอเคครับวันนี้วันดี วันมงคลวันสงกรานต์ ขอปลูกมะกรูด ไว้จุดนี้ทดแทนนะครับ